ก่อนเลยโชว์เลยโชว์อายุน้อยที่สุดในกลุ่มอ่ะ มือขวากดหน้ากาก
เอามาครับพี่อ่าตรงนี้แหละนะครับเท้าซ้ายครึ่งเท้าไม่ใช่ครึ่งใบคิงนะอ่ายืนอ่าตัดขาก่อนก็ได้
มือขวามือซ้ายจับหน้าท้องตัวเองไว้ พอพี่นับหนึ่งสองสามให้น้ำตาลก้าวขาขวาออกมายาวๆนะไม่ต้องมามองพี่ไปมองที่ข้างหน้านู่นเลยตั้งตัวตรงๆอ่ะพร้อมมาหนึ่งสองสาม
อีกหน่อยนึงอีกหน่อยนึงอ่าโอเควางใส่แมสเลย อ่าใส่แมสรอเลยครับใส่แมสรอเลยอย่าเพิ่งนะทีละคนนะ เออสวยได้ไหมทีเดียวเห็นไหม
ขออีกรอบ อ่ะพี่พี่บัตรมาพี่บัตรเถิบขาซ้ายมาอีกฮะ
มือขวานะครับกดหน้ากากไว้เป็นหลักเพราะเวลาเรากระโดดเนี่ยหน้ากากมันจะหลุดนะหน้ากากมันจะหลุดนะมือกดเอาไว้เป็นหลักนะครับ
อ่า ตั้งตัวตรงๆพี่กดหน้ากากไว้หน้ากากจะได้ไม่หลุด นะ
มือซ้ายเดี๋ยวจริงๆเดี๋ยวมีรูปอุปกรณ์แต่ตอนนี้จับเขาไว้ก่อนนะครับ
ตั้งตัวตรงๆนะก้าวขาขวาออกให้ยาวๆเลยนะพี่อ่ะพร้อมมาหนึ่งสองสาม
นับหนึ่งถึงสามเนี่ยพี่ก้าวขวายาวๆนะ
พี่บัตรลื่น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 
ขาขาขวาเนี่ยก้าวยาวๆแต่ขาซ้ายไม่ต้องออกแรงช่วยกระโดดนะปล่อยตัวตกเลยนะขาซ้ายเนี่ยมันจะเข่ามันจะงอแล้วมันจะลงเองนะครับแต่ที่สำคัญเรื่องก้าวขวายาวๆนะอ้าว
เอาใหม่พี่ลื่น น้ำตาลอีกทีนึง อ่ะ
หนึ่งสองไปยาวๆ
มา
เออเกือบไม่ยาวเห็นไหมแต่ขาซ้ายสวยแล้ว
สวยแล้วเออ
อ่าสวยสวยสวยแต่
อ่ะกดหน้ากากไว้
แต่เกือบไม่ยาวมีลังเลเนี่ยมีลังเล
รัดขึ้นไปทำใหม่ รัดไปเกงขาซ้ายอ่ะน้ำตาลมา
ตรง ตรง ก้าวขวายาวๆนะหนึ่งสองสาม
ก้าวยาวๆ
เออ
น้ำตาลโอเค
สวยเกือบสวยขาซ้ายเก่งไปนิดนึง
ถ้าน้ำตาลพับขาซ้ายนะจะสวยมาก
ขาซ้ายอย่าไปอย่าไปทื่อไว้
ขาซ้ายมันต้องต้องงอเองโดยธรรมชาติ
มันจะมันจะพับลงไปเองมันจะงอลงไปเองแต่ที่สำคัญขวาเนี่ย
อ่า พี่บัตรมาน้ำตาลถอยอ่ะพี่บัตรมาพี่บัตรไม่ต้องเกรงขาซ้ายนะครับปล่อยขาซ้ายลงมา
ขวามันต้องไปยาวๆ แล้วก็เอาตัวเองอะเลื่อนเคลื่อนที่ไปด้วย เนี่ยสวยเลย
พี่บัตรกระโดด
โอ้พี่สวยเลยสวยงามเลยพี่ไปไปตัดขึ้นเลย
พี่บัตรกระโดดครับอ่ะพี่บัตรไม่กดหน้ากากนะเห็นไหม
ผ่านแล้วผ่านแล้ว
กระโดดใช่ไหม
อ่า
เห็นไหมพี่รู้สึกกระโดดใช่ไหม น้ำตาลดู
ขวาไปยาวๆเพราะขวาไม่ยาวเนี่ย
จริง
ขาซ้ายไม่ต้องมันจะพับลงไปเองขาซ้าย
ไม่ใช่ปัญหาพี่บัตรขาซ้าย
ไป เอ
แม่สวย
อ สวย